สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามหลายๆท่านที่ถามว่าผ้าบ้านเราซักยังไง ซักมือ ซักเครื่อง ใส่ผงซักฟอกไหม หรือว่าซักแห้งนะคะ ผ้าบ้านเราทุกผืนส่วนใหญ่คืองานทอมือแล้วก็งานทำมือค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็คืออันนี้จะเป็นตัวซิ่น อ่า ซิ่นที่ทำมือนะคะ อันนี้ก็คือจก จกมือนะคะ ด้วยฝ้ายค่ะ แล้วก็จกลาย อันนี้เรียกว่าซิ่นเกียนะคะ เกียดอกหมี่ ด้านล่างก็เป็นจกงานทำมือค่ะ ส่วนอันนี้เป็นผ้าทอ ผ้าทอธรรมดาที่อ่าผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่ๆจะชอบนุ่งอยู่กับบ้านนะคะ อันนี้เป็นซิ่น ซิ่นตะวานะคะ สีเขียว เขียว เขียว เขียวใบไม้อ่อนนะคะ หรือว่าเป็นเขียวที่นี่เรียกว่าเขียว ขี้ม้านะคะ เวลาซักก็คือไม่ได้อะไรเลยค่ะ ที่บ้านนี้ก็จะซักแบบว่าใช้ผงซักฟอกปกติหรือน้ำยาซักผ้าก็ได้ค่ะ แล้วก็ล้างน้ำ แต่ถ้าจะให้ถนอมผ้า ก็คืออ่าเราก็ซักมือมากกว่าซักเครื่องนะคะ เพราะตัวนี้มันจะเป็น มันจะเป็นลายจกดอก ซึ่งจะเป็นลายนูน ถ้าเราใส่เครื่องมันอาจจะปั่นแล้วดึงเส้นฝ้ายออกมานะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ปั่นได้ไหมปั่นได้ เพราะอันนี้จะเป็นลายในตัวอยู่แล้ว เป็นงานทอลายในตัวแบบนี้มันจะเนื้อแน่นค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ใส่เครื่องซักผ้าได้ปกติ แต่ตัวนี้ถนอมหน่อยก็คือซักด้วยมือดีกว่า เดี๋ยวนกจะพาไปดูค่ะว่าเวลานกซักซักยังไงค่ะ
นกก็จะเอาน้ำใส่กระมังค่ะ แล้วก็ใส่ผงซักฟอกตีฟองไปเลยค่ะ ให้ฟองฟูๆนะคะ แล้วก็ผ้าใส่ขยี้ขยี้ขยี้ ขยี้ไปเรื่อยตรงไหนที่มันมีจุดเปื้อนเราก็ขยี้ตรงนั้นเยอะๆหน่อย แต่ส่วนใหญ่ผ้าจะ อ่าไม่ค่อยเปื้อนอ่ะผืนนี้แช่ไปก่อนค่ะ แล้วอีกผืนหนึ่งเราก็ ขยำขยี้อ่ะเสร็จแล้วใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ซักอีกผืนหนึ่งนี่ค่ะ ไม่ต้องมากมายค่ะผ้าเราไม่ได้สกปรกขนาดนั้นบางทีแค่ขยำขยำก็ได้ค่ะ พอนั่นแล้วเราก็เอาไปใส่น้ำเปล่าซักน้ำเปล่าสองน้ำนะคะ แล้วก็จะปรับน้ำยาผ้านุ่มหรือไม่ปรับก็ได้ แต่นกไม่ ไม่ค่อยได้ปรับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ก็จะซักแค่น้ำเปล่าค่ะ ก็ซักน้ำเปล่า สองน้ำค่ะ ใครจะปรับน้ำยาก็ปรับได้เลยค่ะ
พอหลังจากเราซักเสร็จแล้วนะคะ บิดหมาดๆแล้วก็ตากได้เลยค่ะ นกชอบตากแบบนี้นะคะ